ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้ง ในส่วนของสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นมาพูดคุยกันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ เราจะพูดคุยกันโดยละเอียดเลยนะครับ ว่าเราสามารถหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยวิธีการหาเสียงทำอย่างไรได้บ้าง และในข้อห้ามต่างๆเนี่ยเขาห้ามในเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้นะครับมีระเบียบที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นระเบียบของ คณะกรรมการการเลือกตั้งเกี่ยวกับการหาเสียงนะครับพศ 2563 เรามาดูการหาเสียงในวิธีแรกกันก่อนนะครับ ก็คือการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้เนี่ย ผู้สมัครรับเลือกตั้งสามารถที่จะหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยคุณผู้ชมจะหาเสียงด้วยตนเองก็ได้นะครับ หรือจะว่าจ้างบุคคลอื่นดำเนินการแทน หรือเป็นนิติบุคคลดำเนินการแทนก็ได้นะครับสำหรับวิธีการที่จะหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์อาจจะทำได้ในหลายรูปแบบนะครับ เช่น ทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ทางโซเชียลมีเดีย YouTube แอปพลิเคชัน อีเมล SMS หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ทุกประเภทเลยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับทำได้หลายช่องทางหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งในการหาเสียงเลือกตั้งดังกล่าวนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะระบุชื่อ รูปถ่าย หมายเลขประจำตัว สัญลักษณ์ นโยบาย คติพจน์คำขวัญ ข้อมูลประวัติเฉพาะที่เกี่ยวกับของเรานะครับ เกี่ยวกับผู้สมัครได้ด้วยนะครับ และก็จะต้องระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิตจำนวนวันเดือนปีที่ผลิตไว้ที่เห็นได้ชัดเจนด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ สามารถที่จะนำภาพบุคคล มาใช้ในการหาเสียงได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้นก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะนำภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล หรือนายกเทศมนตรีในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ มาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวด้วยนะครับสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมจะต้องแจ้งก่อนนะครับ จะต้องแจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนนะครับ โดยการแจ้งเนี่ยจะต้องแจ้งวิธีการรายละเอียดช่องทางนะครับระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งรวมทั้งหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ และก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ การแจ้งเนี่ยท่านจะต้องแจ้งกกต.จังหวัดนะครับ แจ้งไปยังผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ไม่ได้แจ้งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ต่อมานะครับ การหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ สามารถที่จะให้บุคคลที่มิได้เป็นผู้สมัครนะครับ และก็มีความประสงค์จะหาเสียงเลือกตั้ง ให้กับผู้สมัครใดเนี่ยนะครับ จะต้องแสดงชื่อ ชื่อสกุล ชื่อนิติบุคคลนะครับ หรือสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายใดๆที่สามารถระบุเจาะจงตัวบุคคลที่ดำเนินการให้ได้นะครับสำหรับสื่อที่ทำขึ้นเพื่อใช้หาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะต้องระบุชื่อ ชื่อสกุล ชื่อนิติบุคคลของผู้จัดทำด้วยนะครับอาจจะทำในรูปแบบของตัวอักษรภาพหรือเสียงก็ได้นะครับ นี่คือในกรณีที่บุคคลที่มิได้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ต่อมานะครับ ถ้า ผู้ที่มิได้เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ที่ดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้สมัครเนี่ยนะครับ แล้วมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ รวมกันแล้วเกินกว่า 5,000 บาท จะต้องแจ้งค่าใช้จ่ายดังกล่าวให้กับผู้สมัครทราบด้วยนะครับ แล้วก็ให้ผู้สมัครเนี่ยแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ ตรงนี้นะครับเขาจะนำไปรวบรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของเราด้วยนะครับ ก็ได้แก่ค่าจ้างในการจัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการหาเสียง ค่าตอบแทนในการดำเนินการนะครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด เพื่อให้ผู้ใช้บริการเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย อีเมล โปรแกรมค้นหา หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นเนี่ยรับรู้ถึงการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องแจ้งให้กับผู้สมัครทราบ และผู้สมัครก็จะต้องแจ้งให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบด้วยนะครับ ในกรณีที่ ให้บุคคลที่มิใช่ผู้สมัครเนี่ยดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ให้นะครับ ต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการมีผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนะครับ ผู้สมัครสามารถที่จะมีผู้ช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ แต่ว่าผู้สมัครจะต้องแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับของผู้ช่วยหาเสียง หน้าที่ค่าตอบแทน รวมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยแจ้งให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบ ก่อนที่จะมีผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งนะครับ โดยผู้สมัครสามารถที่จะจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มสำหรับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับ แล้วก็จะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้ช่วยหาเสียง ในอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำนะครับ และในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนะครับ ยังสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนตัวผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งได้ด้วยนะครับ โดยผู้สมัครสามารถแจ้งได้ไม่เกิน 3 ครั้ง แต่ละครั้งนะครับไม่เกิน1 ใน 3 ของจำนวนผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนะครับ และถ้ามีบุคคลที่มิได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนะครับ ก็หมายถึงว่ามิได้เป็นบุคคลที่ผู้สมัครแจ้งให้กับกกต.ทราบเนี่ยแล้วเข้ามาช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้ง ผู้สมัครจะต้องแจ้งให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบโดยเร็วนะครับ ถ้าเกิดมีคนที่เราไม่ได้แจ้งเป็นผู้ช่วยเนี่ยแล้วเข้ามาช่วยหาเสียงจะต้องรีบแจ้งนะครับ ต่อมาในเรื่องของการติดประกาศเกี่ยวกับป้ายหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ป้ายหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับ กรณีที่เป็นประกาศนะครับถ้าติดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเนี่ยให้มีความกว้างไม่เกิน30เซนติเมตรมีขนาดความยาวไม่เกิน42เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงจะต้องมีความกว้างไม่เกิน130เซนติเมตรและมีขนาดความยาวไม่เกิน245เซนติเมตรนะครับ สำหรับแผ่นประกาศและแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้งนะครับผู้สมัครสามารถระบุชื่อรูปถ่ายหมายเลขประจำตัวของผู้สมัครสัญลักษณ์นโยบายคติพจน์คำขวัญข้อมูลประวัตินะครับ และจะต้องระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนและวันเดือนปีที่ผลิตไว้ให้เห็นได้ชัดด้วยนะครับและถ้านำภาพบุคคลมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยเนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้นด้วยนะครับโดย ผู้สมัครเนี่ยอาจจะนำภาพผู้สมัครรับเลือกตั้งคนอื่นๆหรือ ผู้บริหารท้องถิ่นที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยก็ได้นะครับต่อมานะครับการปิดประกาศเกี่ยวกับ ประกาศหาเสียงเลือกตั้งหรือแผ่นป้ายต่างๆนะครับ ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะต้องติดแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ในสถานที่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะติดประกาศหรือติดแผ่นป้ายต่างๆเนี่ยผู้สมัครจะต้อง แจ้งขออนุญาตต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลก่อนนะครับโดยเทศบาลเนี่ยก็จะมีประกาศนะครับว่าสามารถที่จะนำป้ายต่างๆเนี่ยไปติดได้ในบริเวณใดบ้าง และจะต้องไปติดตามที่เขากำหนดไว้เท่านั้นนะครับต่อมานะครับลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ก็คือห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ห้ามหาเสียงเลือกตั้งในลักษณะดังต่อไปนี้นะครับก็คือ การ แจกจ่ายเอกสารเกี่ยวกับการหาเสียงโดยการนำไปวางไว้ ในที่ต่างๆหรือโปรยในที่สาธารณะนะครับแจกเอกสารการหาเสียงที่มิได้มีการระบุชื่อตัวชื่อสกุลที่อยู่ผู้ว่าจ้างผู้ผลิตจำนวนวันเดือนปีที่ผลิตไว้อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารวารสารหรือวีดิทัศน์ต่างๆนะครับ หรือใช้พาหนะในการหาเสียงเลือกตั้งหรือจัดสถานที่หรือเวทีในการหาเสียงเลือกตั้งโดยไม่แจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนตรงนี้ทำไม่ได้นะครับ หรือหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ หรือช่วยเหลือเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ให้กับผู้ใด ตามปกติประเพณีต่างๆนะครับ หรือหาเสียงเลือกตั้งโดยนำชื่อของพรรคการเมือง สัญลักษณ์ คติพจน์คำขวัญนำภาพบุคคลมาใช้ โดยมิได้มีหนังสือยินยอมนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถกระทำได้นะครับ นี่ก็คือสาระสำคัญต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ก็จะมีหลายอย่างที่สามารถกระทำได้นะครับ แล้วก็มีข้อห้ามในหลาย ๆ อย่างที่ไม่สามารถกระทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องศึกษารายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถสืบค้นข้อมูลมาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการหาเสียงพ.ศ. 2563 นะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมีอีกฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นระเบียบฉบับที่2นะครับ โดยเขาเพิ่ม ในเรื่องของห้ามผู้สมัครเนี่ยกระทำหรือยินยอมให้พรรคการเมือง หรือผู้ใดกระทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนโดยมีเจตนาไม่สุจริต มีลักษณะเป็นการชี้นำหรือมีผลต่อการตัดสินใจในการลงคะแนน หรือลงคะแนนไม่เลือกผู้ใด เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง ตรงนี้ข้อห้ามนะครับ และก็ห้ามผู้สมัครเนี่ยยินยอมให้พรรคการเมือง หรือผู้ใดทำการเปิดเผย หรือเผยแพร่ผลความสำรวจของประชาชน เกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนนในระหว่าง 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง จนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนน เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง ตรงนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ